สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆนะคะ วันนี้จะเป็นคลิปสอนทำขนมกันค่ะ ซึ่งไอเดียวันนี้ของเราก็คือนี่เลย เค้กไอศครีมโอรีโอราสเบอร์รี่ค่ะ น่าทานไหมเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันที่ส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะ สิ่งที่เราต้องมีตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นไอศครีม 1 ลิตร เลือกเอารสที่ตัวเองชอบแล้วกันเนาะ ต่อมาก็จะเป็นเนย 50 กรัมค่ะ มีโอรีโอ 1 แพ็คนะคะ แล้วก็ราสเบอร์รี่ 100 ถึง 200 กรัมค่ะ เริ่มต้นที่แม่พิมพ์เค้กนะคะ อันนี้เราใช้แรปใสพันไว้รอบเลย เพราะว่าจะได้ไม่ติดกับแม่พิมพ์นะคะ เวลาเอาไปแช่ จากนั้นให้นำโอรีโอประมาณ 10 ชิ้นมาปั่นให้ละเอียด เสร็จแล้วให้ใช้เนยที่ละลายแล้วผสมลงไปในโอรีโอที่เราปั่นไว้เมื่อสักครู่ค่ะ ต่อไปก็ให้นำโอรีโอมาเทลงแม่พิมพ์นะคะ โดยเกลี่ยให้ทั่วแม่พิมพ์เลย ตอนเกลี่ยเนี่ยก็ค่อยๆกดไปเรื่อยๆนะคะ พอเกลี่ยทั่วแล้วเนี่ยต่อไปเราก็จะนำแม่พิมพ์ไปแช่ช่องแข็งสักพักหนึ่งค่ะ ส่วนผสมต่อมาให้เราใช้ไอศครีมประมาณ 500 กรัม ปั่นผสมกับโอรีโอประมาณ 5 ชิ้นนะคะ เสร็จแล้วก็เทลงไปในแม่พิมพ์เลย แล้วเราก็จะนำไปแช่แข็งไว้เหมือนเดิม layer ต่อมาของเค้กเราจะใช้ไอศครีมที่เหลือนะคะ ปั่นกับราสเบอร์รี่ จากนั้นก็เทลงแม่พิมพ์อีกครั้งค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการตกแต่งหน้าเค้กนะคะ โดยเราจะใช้โอรีโอที่เหลืออยู่ ตรงนี้เราจะใช้ทั้งแบบปั่นละเอียดแล้วก็แบบครึ่งซีกค่ะ โดยจะขอแต่งแบบครึ่งซีกก่อนเนาะ โอเค ต่อไปก็เอาโอรีโอปั่นนะคะ มาโรย แบบนี้ หลังจากตกแต่งหน้าเค้กเสร็จแล้วเราก็จะนำไปแช่ช่องแข็งอีกประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้มีดค่อยๆ ตัดรอบๆขอบเค้กนะคะ เพื่อไม่ให้เค้กติดกับแม่พิมพ์นั่นเอง ตอนเราแกะออก ได้แล้วเราก็เอาแม่พิมพ์ออกค่ะ เท่านี้เราก็ได้เค้กไอศครีมโอรีโอราสเบอร์รี่แล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับไอเดีย DIY วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ ชอบไอเดียวันนี้กันหรือเปล่าเอ่ย สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอต่อไปของเราด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ